บทบาทภายในเกมนั้นเมื่อมีตัวเอกก็ย่อมมีตัวร้ายครับ หรือที่เราเรียกกันว่าบอสภายในเกมนั่นเองครับ แต่ในวิดีโอนี้เราจะมาดูกันครับว่ามีตัวร้ายในเกมอะไรกันบ้างครับ ที่มีความโดดเด่นถึงขนาดแย่งซีนพระเอกไปได้ครับ เรามาเริ่มจากตัวที่ 1 เลยครับอาคุมะจากเกม Street Fighter นั่นเองครับ ตัวของอาคุมะในอดีตนั้นได้ฝึกฝนวิชาก่อนที่จะถูกความมืดในวิชานั้นกลืนกินเข้าไป จนกลายเป็นปีศาจที่แสวงหาการต่อสู้ไปเรื่อยๆครับ หากพูดถึงบทบาทอาคุมะในเกม Street Fighter นั้น ตัวของเขานั้นจะนับว่าเป็น last boss ก็ได้ครับ เพราะตัวของอาคุมะนั้นได้มีบทบาทที่ต้องเผชิญหน้ากับเคนหรือริวอยู่เป็นประจำเลยครับ และความแข็งแกร่งของอาคุมะในโลกของ Street Fighter นั้นก็นับว่าเป็นหนึ่งในผู้คนที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการต่อสู้หรือวิชาอื่นๆ ตัวของเขานั้นก็ได้บรรลุขั้นสูงสุดของวิชาไปแล้วล่ะครับ อีกทั้งการออกแบบตัวละครของอาคุมะนั้นก็ทำออกมาได้โดดเด่นอย่างมากเลยครับ โดยตัวละครอาคุมะนั้นจะมีผมสีแดง รูปร่างกำยำ ผิวคล้ำ ใบหน้านั้นก็ค่อนข้างจะน่ากลัว สมกับฉายาของเขาเลยครับ อาคุมะ ซึ่งความโดดเด่นและความดังของอาคุมะนั้นก็ทำให้เขานั้นไปโผล่ในเกมอื่นๆด้วยครับ อย่างเช่นเกม Tekken ครับ เอาตรงๆนะครับ ตัวละครอาคุมะนั้นทั้งการออกแบบหรือปมเนื้อเรื่องตัวของเขานั้นก็ทำออกมาค่อนข้างดีเลยครับ เรียกได้ว่าโผล่มาทีไรก็ทำให้ลุ้นระทึกทุกทีเลยครับ หากพูดถึงเกม Street Fighter ตัวละครอาคุมะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จะขาดไม่ได้ไปแล้วล่ะครับ และตัวร้ายลำดับที่ 2 ก็คือโพไซดอนจากเกม God of War นั่นเองครับ ซึ่งโพไซดอนนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในพี่น้องของเทพเจ้าซูสที่เป็น last boss จากเกม God of War ภาคที่ 3 เลยครับ โดยบทบาทของโพไซดอนนั้นก็มีมาตั้งแต่ God of War ภาคที่ 1 แล้วล่ะครับ แม้ว่าตัวของเขานั้นจะไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาก็ตาม แต่เขานั้นก็มักจะมอบพลังและภารกิจให้กับเครโทสที่เป็นพระเอกของเรื่องอยู่เสมอเลยครับ โดยโพไซดอนนั้นตามตำนานเทพเจ้ากรีกแล้ว เขานั้นถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลเลยครับ และใน God of War ภาคที่ 3 นั้น เราก็จะได้เห็นหน้าตาของโพไซดอนแบบเต็มๆครับ อีกทั้งเขานั้นยังเป็นหนึ่งในบอสที่เครโทสนั้นต้องจัดการด้วยครับ การปรากฏตัวครั้งแรกของโพไซดอนนั้นทางผู้พัฒนาก็ทำออกมาได้อลังการอย่างมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบหรือท่า skill ต่างๆ ก็ทำออกมาค่อนข้างสุดเลยครับ แม้ว่าตัวของเขานั้นจะเป็นบอสตัวแรกที่เราได้สู้และจัดการลงก็ตาม แต่การปรากฏตัวของเขานั้นก็สร้างความประทับใจและตราตรึงใจให้กับผมเป็นอย่างมากเลยครับ หากให้พูดกันตามตรงแล้วก็ผมนั้นชื่นชอบเทพเจ้าโพไซดอนมากกว่าเทพซูสที่เป็น last boss ใน God of War ภาคที่ 3 อีกครับ ตัวร้ายลำดับที่ 3 Darth Vader จากเกม Star Wars The Force Unleashed ตัวของ Darth Vader นั้นนับว่าเป็นหนึ่งในตัวละครร้ายที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆ คนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในโลกภาพยนตร์หรือว่าในเกมก็ตาม และหากเรานั้นพูดถึงภาพยนตร์ Star Wars ท่านผู้ชมนั้นนึกถึงอะไรกันบ้างครับสำหรับผมแล้วก็จะนึกถึงพลังฟอร์สการดวลดาบ lightsaber และอีกหนึ่งอย่างก็คือตัวของ Darth Vader นั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งยืนยันได้เป็นอย่างดีเลยครับว่าตัวของ Darth Vader นั้นมีอิทธิพลกับเรามากขนาดไหน ซึ่งสิ่งที่ทำให้ดาร์ธเวเดอร์นั้นดังได้ขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าการออกแบบตัวละครนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะ ความเป็นมา หรือแม้แต่เอกลักษณ์ของเขา ก็เป็นที่น่าจดจำเป็นอย่างมากเลยครับ อย่างเช่นเสียงหายใจของดาร์ธเวเดอร์ผมนั้นยังจำมันได้ถึงทุกวันนี้เลยครับ เรียกได้ว่าตัวของดาร์ธเวเดอร์นั้นเกิดมาเพื่อแย่งซีนพระเอกเลยครับ ตัวร้ายลำดับที่ 4 เวสเกอร์ จากเกม Resident Evil เวสเกอร์นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร้ายกาจที่สุดในโลกของ Resident Evil แล้วล่ะครับ ทั้งหักหลังพวกพ้อง สร้างหายนะต่างๆมามากมาย อีกทั้งเขานั้นยังเป็นศัตรูคู่อาฆาตสำหรับคริสเรดฟิลด์ด้วยครับ ลักษณะภายนอกของตัวเวสเกอร์นั้นจะสวมชุดสูทสีดำใส่แว่นตาไว้ อีกทั้งตัวของเวสเกอร์นั้นยังมีพลังพิเศษด้วยครับ เพราะเขานั้นได้ฉีดเชื้อไวรัสเข้าไปในร่างกายของตัวเอง จนทำให้เขานั้นมีพลังเหนือมนุษย์ขึ้นมา ด้วยพลังนี้เองตัวของเวสเกอร์นั้นเรียกได้ว่าแทบจะไร้เทียมทานเลยครับ เขานั้นสามารถหลบกระสุนได้เหมือนกับเดอะแมทริกเลยครับ อีกทั้งตัวของเวสเกอร์นั้นก็ยังสามารถรับลูก RPG ได้ด้วยมือเปล่าเลยครับ แม้แต่ตัวของคริสเรดฟิลด์ที่ได้ฝึกยุทธวิธีการต่อสู้มาเป็นอย่างดี ก็ยังไม่สามารถจัดการเวสเกอร์ลงได้ง่ายๆเลยครับ กว่าคริสเรดฟิลด์นั้นจะสามารถจัดการกับเวสเกอร์ลงได้ เกม Resident Evil ก็ออกมาถึงภาคที่ 5 แล้วล่ะครับ ตัวร้ายลำดับที่ 5 เวอร์จิลจากเกม Devil May Cry ตัวของเวอร์จิลนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในพี่น้องของดันเต้ครับ โดยเขานั้นก็เหมือนกับดันเต้ครับ เพราะตัวของเวอร์จิลเองก็มีสายเลือดระหว่างมนุษย์กับปีศาจเช่นกันครับ ลักษณะของเวอร์จิลนั้นจะเป็นชายผมขาว สวมชุดสีน้ำเงิน มีดาบคาตานะเป็นอาวุธหลัก นิสัยของเวอร์จิลนั้นก็จะแตกต่างจากดันเต้ครับ เพราะดันเต้นั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะทะเล้นและขี้เล่น แต่ตัวของเวอร์จิลนั้นจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเงียบขรึม และมีความเด็ดขาดอยู่ในตัว และด้วยนิสัยนี้เองก็ทำให้เขานั้นเป็นที่ถูกอกถูกใจของใครหลาย ๆ คนครับ จริง ๆ แล้วเวอร์จิลนั้นก็ปรากฏตัวตั้งแต่ภาคแรกในเกม Devil May Cry แล้วครับ แต่ภาคที่เรานั้นจะได้เห็นเขาเด่นชัดที่สุด และมีบทบาทมากที่สุดนั้น ก็จะเป็น Devil May Cry ภาคที่ 3 ครับ โดยในภาคนี้นั้นเขานั้นได้ปรากฏตัวเป็นหนึ่งในฐานะบอสและพันธมิตรของดันเต้เลยครับ เพราะว่าในครั้งแรกนั้นเราจะได้เผชิญหน้ากับเวอร์จิลในฐานะศัตรู ก่อนที่เรานั้นต้องร่วมมือกับเวอร์จิลในการเอาชนะบอส และหลังจากนั้นเขาก็จะกลับมาเป็นศัตรูอีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับของดันเต้เลยครับ จริง ๆ แล้วเวอร์จิลก็เคยตายไปแล้วนะครับ ใน Devil May Cry ภาคที่ 1 ก่อนที่เขานั้นจะถูกคืนชีพกลับมาใน Devil May Cry ภาคที่ 5 ซึ่งนี่ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเวอร์จิลนั้นได้รับความนิยมขนาดไหน ถึงขนาดที่ทางผู้พัฒนานั้นคืนชีพเวอร์จิลกลับมาเลยครับ แถมบทบาทใน Devil May Cry ภาคที่ 5 นั้นยังสำคัญมากอีกด้วยครับ เขานั้นเป็นทั้ง last boss เป็นทั้งพี่น้องของดันเต้ อีกทั้งยังเป็นพ่อของนีโรอีกด้วยครับ ตัวร้ายลำดับที่ 6 เซฟิรอสจากเกม Final Fantasy ภาคที่ 7 เซฟิรอสนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆ คนเลยครับ แม้ว่าในอดีตนั้นตัวของเซฟิรอสนั้นจะถูกผู้คนนับถือและยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษผู้กอบกู้ก็ตาม แต่หลังจากที่เขานั้นหมดศรัทธาในมนุษย์ เขาก็กลับกลายเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดเช่นกันครับ อีกทั้งตัวของเซฟิรอสนั้นก็ยังเป็นศัตรูคู่อาฆาตของคลาวสไตร์ที่เป็นพระเอกของเกม Final Fantasy ภาคที่ 7 ด้วยครับ หากให้พูดถึงตัวของเซฟิรอสนั้น ตัวของเขานั้นมีทั้งพรสวรรค์และความสามารถที่โดดเด่นเป็นอย่างมากเลยครับ นับว่าเป็นอัจฉริยะโดยกำเนิด ในอดีตนั้นตัวของคลาวนั้นไม่สามารถเทียบได้กับเซฟิรอสเลยครับ อีกทั้งการออกแบบตัวของเซฟิรอสนั้นก็ทำออกมาได้อย่างน่าจดจำด้วยครับ ตัวของเซฟิรอสนั้นจะเป็นชายผมยาวสีขาว ใช้ดาบคาตานะเล่มยาวเป็นอาวุธหลัก มีความแข็งแกร่งถึงขนาดที่ว่ากลุ่มของคลาวนั้นต้องเจอกับสถานการณ์ที่ลำบากเป็นอย่างมากในการเผชิญหน้ากับเซฟิรอสในแต่ละครั้งเลยครับ และด้วยสิ่งเหล่านี้เองก็ทำให้ตัวของเซฟิรอสนั้นกลายเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่น่าจดจำที่สุดสำหรับใครหลายๆ คนเลยครับ บอกเลยครับโผล่มาทีไรก็แย่งซีนของตัวเอกตลอดเลยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอ 6 ตัวร้ายแย่งซีนตัวเอก หากใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ